สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อเรื่อง ทิศเบื้องขวา หรือทักขิไณยทิศ ซึ่งเป็นการนำเสนอโดยกระผม ร้อยโท พันนา โพเกต ภายใต้หัวข้อวิชาการ เผยแผ่ธรรมะผ่านสื่อสำหรับการบรรยายในวันนี้ ผมจะขอพาทุกท่านไปทำความเข้าใจถึงหลักธรรมสำคัญ ในพระพุทธศาสนา ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลรอบข้าง หัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ ทิศเบื้องขวา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรม ทิศ6ที่มีความหมายลึกซึ้ง โดยทิศเบื้องขวาหรือทักขิไณยทิศนี้ มุ่งเน้นไปที่หลักปฏิสัมพันธ์ เพื่อความสำเร็จในกิจการงานโดยเฉพาะ การเข้าใจทิศนี้อย่างถ่องแท้ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความก้าวหน้าในชีวิตและการทำงานของเรา ตลอดการบรรยาย เราจะเจาะลึกไปที่ความหมาย ตัวบุคคลที่เกี่ยวข้อง และหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อการตามหลักธรรมนี้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด ขอทบทวนวาระการนำเสนอโดยย่อ ซึ่งประกอบด้วย 7 หัวข้อหลัก เราจะเริ่มจากความสำคัญของทิศ 6 จากนั้นจะกล่าวถึงทิศ 6 มีอะไรบ้าง และเจาะจงไปที่ทิศเบื้องขวาคือใคร ต่อด้วยการพิจารณา หน้าที่ของศิษย์ต่อครูอาจารย์ และหน้าที่ของครูอาจารย์ต่อศิษย์ก่อนจะสรุปด้วย ผลที่ได้รับจากการปฏิบัติ และสรุปแนวคิดสำคัญ หัวใจสำคัญของสไลด์นี้ คือการตอกย้ำว่า ทิศ 6 เป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา หลักธรรมนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการกำหนดทิศทางทางภูมิศาสตร์ แต่มุ่งเน้นที่ความสัมพันธ์ของมนุษย์ กับบุคคลรอบตัวเราใน 6 ทิศทาง พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลักธรรมนี้ไว้ในสิงคารสูตร เพื่อชี้แนะให้เราปฏิบัติต่อบุคคลรอบตัวได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การปฏิบัติเช่นนี้ เปรียบเสมือนการที่เราได้ดูแลทิศทั้ง 6 ด้านของชีวิตอย่างสมดุล ผลจากการดูแลทิศทางความสัมพันธ์เหล่านี้อย่างดี จะทำให้ชีวิตของเราเกิดความสมดุล ความสงบสุข และที่สำคัญยิ่งคือนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในสังคม และอย่างที่กล่าวไป ทิศเบื้องขวา หรือทักขิไณยทิศ ก็คือหลักปฏิสัมพันธ์เพื่อความสำเร็จในกิจการงานนั่นเอง เรามาดูกันครับว่า บุคคลสำคัญที่ถูกจัดอยู่ในทิศเบื้องขวา หรือที่เรียกว่า ทักขิไณยบุคคลนั้นคือใครคำตอบก็คือ ครูอาจารย์นั่นเอง ครูอาจารย์คือบุคคลที่ให้ความรู้แก่เราทำหน้าที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา สั่งสอนทั้งในด้านวิชาการและด้านคุณธรรม ครูอาจารย์ถือเป็นบุคคลที่ควรแก่การเคารพบูชาอย่างยิ่ง เพราะท่านมีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังปัญญาและจริยธรรมให้กับศิษย์ ท่านช่วยพัฒนาให้ศิษย์เป็นคนดี และเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ถ้าเปรียบเทียบในมุมมองที่กว้างขึ้น ครูอาจารย์จึงเปรียบเสมือน ผู้สร้างอนาคตของสังคม เนื่องจากคุณภาพของลูกศิษย์ที่เติบโตขึ้นไปประกอบอาชีพ และเป็นพลเมืองในสังคม ล้วนมาจากรากฐานที่ครูอาจารย์ได้สร้างไว้ การที่เราตระหนักถึงความสำคัญของทิศเบื้องขวานี้ จะทำให้เราสามารถวางตัวและปฏิบัติต่อท่านได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรม ซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาตนเองของเราครับ เมื่อทราบแล้วว่า ครูอาจารย์คือทิศเบื้องขวาที่สำคัญยิ่ง ต่อมาเราจะมาดูว่าในฐานะศิษย์เรามีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อครูอาจารย์อย่างไรบ้าง หลักธรรมได้ระบุหน้าที่ของศิษย์ไว้ 5 ประการ ดังที่ปรากฏบนสไลด์ 1. ลุกขึ้นยืนรับ ข้อนี้หมายถึงการแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์อย่างชัดเจน เมื่อท่านมาหรือไป เราควรแสดงกิริยาที่เหมาะสมเพื่อเป็นการให้เกียรติ 2. เข้าไปยืนคอยรับใช้ หมายถึงการพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกหรือช่วยเหลือในกิจธุระที่ท่านต้องการ 3. ด้วยการเชื่อฟัง นี่คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ ศิษย์ที่ดีต้องรับฟังและปฏิบัติตามคำสอน หรือคำแนะนำที่ดีของครูอาจารย์ 4. ด้วยการปรนนิบัติ คือการดูแลท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือในยามที่ท่านต้องการความช่วยเหลือ หรือในยามที่ท่านเจ็บป่วย 5. เรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ นี่คือการให้ความเคารพต่อวิชาความรู้ ศิษย์ต้องตั้งใจเรียนด้วยความศรัทธา และความเคารพอย่างแท้จริงในศาสตร์ที่เรียน และในผู้ที่ถ่ายทอดวิชาให้เรา การปฏิบัติหน้าที่ทั้ง 5 ประการนี้ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู และเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดจากครูอาจารย์ ทิศเบื้องขวาจะสมบูรณ์ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศิษย์ฝ่ายเดียวเท่านั้น ครูอาจารย์เองก็มีหน้าที่ที่พึงอนุเคราะห์ศิษย์5ประการเช่นกันครับ 1. แนะนำดี ครูอาจารย์ควรชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมให้แก่ศิษย์เสมอ 2. ให้เรียนดี คือการสร้างโอกาสและสนับสนุนให้ศิษย์ได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ 3. บอกศิษย์ด้วยดีในศิลปวิทยาทั้งหมด ครูอาจารย์ควรถ่ายทอดความรู้อย่างเปิดเผย ไม่ปิดบัง ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือทักษะต่างๆ ก็ตาม 4. ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง คือการให้เกียรติศิษย์และกล่าวถึงคุณความดีของเขาต่อหน้าผู้อื่น 5. ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย คือการช่วยเหลือและคุ้มครองศิษย์ไม่ให้ถูกชักนำไปในทางที่ผิด หรือป้องกันจากอันตรายต่างๆ เมื่อทั้งศิษย์และครูปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนต่อกัน ย่อมเกิดผลดีตามมา 4 ประการ ประการแรกคือ ความรู้และปัญญา ศิษย์จะได้รับความรู้ที่แท้จริง และสามารถพัฒนาปัญญาและทักษะได้อย่างเต็มศักยภาพ ประการที่ 2 คือ ความสัมพันธ์ที่ดี การเคารพและดูแลซึ่งกันและกันจะสร้างความผูกพันแน่นแฟ้น เกิดความเคารพนับถือและสร้างความไว้วางใจในที่สุด ผลประการที่ 3 ในระดับที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ สังคมเจริญรุ่งเรือง เพราะความสัมพันธ์ที่ดีนี้ช่วยสร้างคนดีมีคุณภาพสู่สังคม ซึ่งเป็นรากฐานที่ทำให้ประเทศชาติมั่นคงและพัฒนาอย่างยั่งยืน หลักทิศเบื้องขวานี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ในทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียน ที่ทำงาน หรือในกองทัพ แก่นแท้คือการสร้างความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างที่เคารพและเชื่อมั่น โดยในโรงเรียนและกองทัพ การที่ศิษย์เคารพครู เท่ากับการที่หน่วยมีวินัย และการที่ครูสอนอย่างเป็นธรรม เท่ากับผู้บังคับบัญชาเชื่อมั่นผู้ใต้บังคับบัญชา เมื่อมีความสัมพันธ์ที่ดี จะทำให้การฝึกได้ผลจริง และที่สำคัญคือ สามารถใช้เป็นหลักสร้างความสามัคคีในทุกองค์กร ดังนั้น ทิศเบื้องขวาจึงสรุปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์อันงดงาม ที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อครูและศิษย์ทำหน้าที่ถูกต้อง สรุปหลักการปฏิบัติได้ 3 ส่วนคือ เคารพครู คือแสดงความกตัญญูและเชื่อฟัง ตั้งใจเรียน คือมุ่งมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเอง และนำวิชาไปทำความดี คือสร้างประโยชน์แก่ตนเองและสังคม ซึ่งทั้งหมดนี้นำไปสู่ความเจริญอย่างยั่งยืน ก่อนจะจบการบรรยาย ผมขอเน้นย้ำถึงหลักคิดเพิ่มเติมอีกครั้ง โดยเฉพาะเรื่องความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่ผูกพันศิษย์กับครูอาจารย์ไว้ ในฐานะศิษย์เราควรระลึกถึงพระคุณของครูผู้ประสาทวิชาเสมอ การที่เราได้ปฏิบัติตามหลักทิศเบื้องขวาอย่างครบถ้วนไม่เพียงแต่จะส่งผลดีต่อตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน การเรียนรู้ในยุคใหม่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่ในห้องเรียน แต่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต การประยุกต์ใช้หลักความเคารพและความผูกพันที่ดีนี้ จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับครูยุคใหม่และสังคมแห่งการเรียนรู้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับทิศเบื้องขวาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ และขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการสร้างความสัมพันธ์อันดี และนำไปสู่ความก้าวหน้าในชีวิตต่อไป และสำหรับใครที่หลับอยู่ กรุณาเช็คน้ำลายและปลุกเพื่อนด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและตั้งใจรับฟังอย่างดียิ่ง